มีสามคนเลยนะครับเสาไกลเนี่ยมีอิริฟานตรงกลางมีตูนเยสแล้วก็เสาแรกก็มีด้วยนะครับทางดิโอโก้แต่อิริฟานมงแบบหายเรียบร้อยไปเลยนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตั้งแต่สิบแปดนาทีแรกทำให้เกมของ บี จี เนี่ยโหดูจะ ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองด้วย เข้าทางเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งไฮไลท์ครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆของเกมนี้นั่นคือจังหวะใบแดงของทางธนบูลเกษารัตน์นะครับ ไป ยกศอกแล้วศอกเนี่ยไปโดนหน้าครับของฉัตรมงคลผู้ตัดสิน มีการเช็ค วี อาร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มองว่าเป็นเจตนาในการเล่น อันตรายครับ ผู้ตัดสินมีเช็ค วี อาร์ แล้วให้ตรงนี้เนี่ยเป็นใบแดงโดยตรงของธนบูลเกษารัตน์นะครับ ต้องเหลือสิบคนตั้งแต่ นาทีที่สามสิบหกครับการท่าเรือทำให้หลังจากนั้นนะครับ บี จี มาได้ประตูที่สองทันทีเลยครับ อีกซาน ก่อนหน้านี้พี่ชายคนนี้เป็นน้องชายครับ อภิสิทธิ์สุรดาลากมาแล้วเปิดโอ้โหดูครับ เปิดได้แบบโอ้สุดยอดมากนะครับบอลนี่ลอยแล้วก็มาเข้าหัวทาง อิกซานพอดีพอดีเลยทำให้ บอลลอยโด่งๆแบบนี้เนี่ยทาง ฟานโปโตสเองก็เข้าไปถึงเหมือนกันนะครับ ขึ้นได้แข็งแกร่งมากๆครับ แต่การท่าเรือไม่ยอมเหมือนกันนะครับ จังหวะสกัดผิดเหลี่ยมของอภิสิทธิ์นะครับ เข้าทางธีรศักดิ์โพธิมายจับหนึ่งทีแล้วยิงหายเหมือนกันนะครับไล่ขึ้นมาในช่วงนาทีที่สี่สิบห้าบวกสามครับในท้ายครึ่งเวลาแรก ถือว่าเป็นลูกที่การท่าเรือเองก็ มีความหวังเล็กๆในการจะกลับมาเหมือนกันนะครับจับหนึ่งทีแล้วยิงกดพื้นนี่ ไปไม่ทันเหมือนกันครับกิติพงศ์ ยิงดีมากนะครับ บอลตกพื้นแล้วก็ เสียมุมเข้าไปเลย หนึ่งต่อสองครับไล่ขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับมาในครึ่งหลัง บีจีผู้เล่นเหนือกว่าก็พยายามหาจังหวะบุกนะครับแล้วดูธีรศิลป์โอ้โห เยี่ยวตัวยิงลูกนี้ได้ perfect สุดๆเลยครับสามประตูต่อหนึ่งประตูแรกของธีรศิลป์แดงดาในฤดูกาลนี้นะครับ ดูการทำชิ่งมาแล้วดูธีรศิลป์ในกรอบนะครับเอี้ยวรอง้างเลยครับ ยิงเข้าข้อแล้วบอล มันเบี่ยงไปเช็ดคานบนเข้าไปแบบ ที่หมดสิทธิ์ที่ผู้รักษาประตูคนไหนโลกก็จะรับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ สามต่อหนึ่งครับธีรศิลป์ จากนั้นครับ คนน้อยกว่าโดนกดดันนะครับ ปั๊มมาเนี่ยแข็งแกร่งมากครับเปาโลฟาร์นันโดตัวสำรอง พาจี้แล้ว ขยับหนึ่งทีเปิดช่องยิงเข้าหายไปเลยครับโอ้โหประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าวันนี้นี่เรียงหน้ายิงเหมือนกันครับผู้เล่นของ บี จี เตะใหม่ที่ได้มาจากตราดนะครับ สับจับแล้วนี่ครับโอ้โหเท้าไวมากแล้วก็แข็ง แรงมากๆเลยครับ ว่าเปิดช่องนิดเดียวยิงทันทีแบบนี้เนี่ยแล้วบอลมันแรงพุ่งเข้าเสาไกลแบบนี้ หมดสิทธิ์เลยครับ วรวุฒิที่จะเซฟได้สี่ต่อหนึ่งครับแต่หลังจากนั้นครับ มีจังหวะ ลุยมาครับฟานพุโตสคืนให้วิลเลียมเดเชอร์ลายซ้ายซัดหนึ่งครับประตูแรกของเขาเหมือนกันนะครับในฤดูกาลนี้ไล่ขึ้นมาสองต่อสี่ของการท่าเรือ มีเจ็บพิธิวัฒน์ด้วยนะครับ ทำให้ตรงนั้นเกิดพื้นที่ พอเกิดพื้นที่เนี่ยในกรอบเขตโทษ เวลเลียมเองเนี่ยกล้าที่จะเลี้ยง ไปเชิญหน้ากับสารัตเหมือนกันนะครับก่อนที่ จะสับหาพื้นที่ยิงเข้าไปเสาไกลสวยงามเหมือนกันนะครับลูกนี้ สองต่อสี่ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นสามแต้มของ บี จี นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปสี่ประตูต่อสองครับ